เอาค่ะสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่เลขมีที่มาเนาะนะครับเลขมีที่มาในงวดที่ผ่านมานั้นก็เข้าไปที่ศูนย์หกนะครับศูนย์หกตรงๆนะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะได้ไปที่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่เพื่อนให้มาคือตัวนี้เนาะหกสองหกสามห้าแล้วก็ศูนย์หก นะครับ ถ้าเป็นเก้าสองเก้าเนี่ยโอ้โหนะครับก็จะเข้าไปที่เก้าสองครับอันนี้มันเป็นหกสองสองหก นะครับแล้วก็หกหก นะครับแล้วก็ สามห้าห้าสามแล้วก็ศูนย์หก เข้าไปที่คู่ศูนย์หกล่างนะครับเนาะล่าง นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใน งวดนี้ก็จะได้ไปที่ สามตัวบน ชุดเดียว แล้วก็สามตัวชุดเดียวสองตัวหนึ่งชุด แล้วก็มีสามตัวชุดกันอีกหนึ่งชุดนะครับในงวดนี้เนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็จะนะครับสำหรับชุดสามตัว ชุดสามตัวนะครับในงวดนี้ ก็ได้ไปที่ตัวนี้เนาะชุดสามตัว แปด เก้า เจ็ด นะครับนี่คือชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวชุดชุดสามตัวเนี่ยชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดชุดเด่นเลยชุดเด่นชุดเดียวแล้วมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดกัน ตัวกันเนาะ ตัวกันเพิ่นกับบ่เน้นนะครับเพิ่นกับบ่เน้นไหนเพิ่นเน้นให้ตัวนี้เนาะ เน้นให้ตัวนี้เลยแล้วก็ สำหรับเป็นคู่สองตัว เป็นคู่สองตัวในวันนี้นะครับ นะครับมีสำเนียงเนาะนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ได้มาแค่สองชุด กาอีกกันอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดกัน นะครับอีกชุดหนึ่งเพิ่งก็ได้เขียน นะครับเป็นตัวนี้เนาะ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็เน้นไปที่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะกัน ตัวกันเนาะ ครับ แต่ปกติแล้วนะครับเนาะเลขได้ชุด นะครับที่เป็นไหนมาเนี่ยเขาก็จะมาจับวิน มาจับวินกันนะครับอันนี้ก็จะได้หก เจ็ดแปดได้แปดได้แปดชุดนะครับ แปดชุด นะครับ ตัวตัวเน้นเนาะ ถ้าเราจับวิ่นกันนะครับมันก็จะได้แปดเก้าแปดเจ็ด จับวิ่นกันเลยนะครับแปด เก้า แปด เจ็ด นะครับแล้วก็ เก้า แปด เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็น เจ็ดแปดเจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับก็จะได้ไปที่แปดชุด นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวกันนะครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวกัน ตัวนี้ได้แปด ถ้าเอาตัวนี้มาอีกนะครับก็จะมีตัวตัวหนึ่งเข้ามานะครับ ก็จะมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าเก้าแปดแปดเก้ามีแล้วนะครับ ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ สำหรับตัวกันนะครับก็จะเป็นหนึ่งแปด แล้วก็แปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเก้า แล้วก็เก้าหนึ่ง รวมกันแล้วก็จะเป็นสิบสองชุด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นะครับนี่คือเลขมีที่มานะครับแต่ว่าตัวเพิ่นเองคือตัวนี้ นะครับ แต่ตามที่เราเอา เอาใบที่มันเขียนให้ขึ้นในเบื้องเนาะ นะครับนี่ก็คือเป็นเลขมีที่มานะครับ ในชุดนี้แต่เลขอยู่นี่นะครับถ้าจับรวมรวมกันกับสิมีเลขอยู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดแปดเก้ามีเลขหกตัวนะครับถ้าจับร่วมกันนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขหกตัวนี่ ถ้าเอาไปวิ่นกันได้สามสิบคู่ แต่ว่าเลขตัวนี้มันเป็นบนล่าง เราวางบนล่างนะครับเลขมีที่มานี่วางบนล่าง สิบสองคู่นะครับในวันนี้ นะครับสิบสองคู่ นะครับ เอานะครับเนาะ ตามมันตรงเลขเด่นของเฮาตัวไหนนะครับนะจะไปตรงเลขเด่นตัวไหนบ้างก็จะมีตรงที่ศูนย์ มีศูนย์นะครับที่ตรงเลขเด่นมีศูนย์ อันนี้เป็นบนล่างนะครับบนล่าง ไอ้สามตัวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวแต่ส่วนมากนะครับส่วนมากแล้วนะครับถ้าถ้าเป็นชุดสามตัวแบบนี้มักจะมาบน นะครับมักจะมาบนถ้าเป็นชุดสองตัวนี้ก็จะมักจะมาล่างแต่เราเอาร่วมกันเลยนะครับบนล่างนะครับ นะครับสำหรับเลขมีที่มาเนาะนะครับหรือเขาสิเอาเป็นชุด ตัวนี้นะครับ เอาชุดนี่สามตัวนี่วางสามตัวเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็วางสองตัวเลยไปกลับได้นะครับ ไปกลับก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วตัวนี้ก็ เอาไปวางตรงโต๊ะนะครับตัวนี้ก็วางตัวกลับ วางบนล่างก็จะได้เลขไปหนึ่งชุดตรงโต๊ะนะครับแล้วก็ สองตัวหนึ่งชุดแล้วก็ตัวกลับด้วยอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นสามชุดนะครับหนึ่งสองแล้วก็สามตัวกลับ ในสองตัวนะครับ ถ้าเราวางนะครับเนาะ นะครับ นะครับในวันที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาบนเลยนะครับตัวนี้จะมาบนเลย ก็คือถ้าเป็นสองเก้าเนี่ยหรือสองหกเนี่ยก็มาบนแต่ตัวนี้นะครับคู่ชุดสองตัวก็มาล่างเลย นะครับมาล่างเลยนะครับเนาะ นะครับ สำหรับชุด สามตัวนี้มักจะมาบนนะครับจะไปบนเนาะ นะครับ สำหรับเลขมิติมาในวันนี้นะครับเนาะเอาเพื่อนๆนะครับผู้ที่เพิ่นรออยู่ก็มีนะครับนะ ผู้ที่รออยู่ก็มีนะครับเขาจับวินให้ทุกงวดนะครับจับวินให้เป็นแบบนี้ นะครับ ก็วางบนล่างเลยสำหรับในชุดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ สำหรับในชุดนี้ นะครับ เอานะครับผมสำหรับในจุด และเลขมิติมานะครับสองตัว บนล่างได้สิบสองคู่นะครับวันนี้ตัวที่เน้นไปก็จะเป็นชุดแถวนี้เนาะแถวนี้นะครับแถวนี้ แปดคู่นะครับตัวที่เน้นนะครับแปดคู่ นะครับ แปดคู่ตัวนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ นะครับผมเนาะเอาสำหรับนะครับเพื่อนๆก็นะครับในตอนนี้นะครับทางวัดของเฮานะครับเนาะก็อ่า ต้องการปัจจัยอยู่ประมาณสองแสนนะครับเนาะสองแสนนะครับพวกเฮาก็ได้รวมทำบุญกันมานะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะก็มีสองคนนะครับที่เพิ่นได้รวมทำบุญมานะครับก็มีสองท่านเนาะสองท่านนะครับ อ่า สองท่านก็ได้ห้าร้อยนะครับได้ห้าร้อยนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นรวมทำบุญมาเนาะ นะครับ สำหรับนะครับ ผู้ที่จะร่วมทำบุญนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับ นะครับช่องทางนี้ก็คือเป็น รวมนะครับสร้างวัดนะครับก็คือเป็นเลขมีที่มา ตรงนี้เลยนะครับเนาะตรงนี้เลย นะครับธนาคาร ที ที บี นะครับก็คือทหารทหารไทยธนาคารนะครับสมศักดิ์ทวีทรัพย์หกสองเก้าหนึ่ง หกสองเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแปดเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็แอดกาศยานไล่ซื้อให้นะครับเนาะสำหรับผู้ที่ได้ร่วม ทำบุญมานะครับ ตามช่องทางนี้เลยนะครับ เลขมีที่มานะครับงวดนี้นะครับ สวยอยู่เด้สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับในงวดนี้สวยอยู่ในตัวนี้ นะครับสวยอยู่ นะครับ เนาะนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับเนาะที่ยังไม่ทันมีไลน์นะครับยังทำไม่มีไลน์แอดนาบุญนะครับก็ไปที่ นะครับใส่เข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรนะครับ นะครับเข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้นะครับ เข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เนาะนะครับ นะครับสำหรับไลน์แอดนาบุญนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้แบบนี้เนาะนะครับอันนี้ก็คือไลน์ของแอดนาบุญนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับเนาะ แต่ไลน์ก็จะเป็นตัวนี้ไลน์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 ตัวนี้ลืมเนาะลืม นะครับเอานะครับผม เอาสอนตามช่องทางนี้เนาะนะครับก็ส่งไปซื้อตั้งไลน์เข้าไลน์ด้วยเบอร์โทรตรงนี้นะครับเอาสำหรับในเลขพิธีมานะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับได้เป็นที่สิบสองคู่ชุดตัวนี้ก็คือจะเป็นคู่ชุดที่เน้นก็มีสองคู่สองชุดสามตัวแปดเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์นะครับชุดคู่สองตัวนะครับเป็นตัวกันนะครับเนาะจับวินออกมาแล้วทั้งหมดได้ไปที่สิบสอง แปดคู่กันอีกสี่เป็นสิบสองคู่นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเอกสิทธิ์จะมีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ